มันจะเสียเวลากับการจัดทรงผมนะ อ่ะโอเคครับครับผมครับสวัสดีครับนะฮะเข้าสู่ กับบรรยากาศ นะครับ ไลฟ์สดนะครับกับอินดีมนะครับก่อนนอนค่ำคืนนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้มี ลูกเล่นตัวใหม่นะครับ เอามาแพรวพราวนะฮะแพรวพราวนะครับอันนี้ เขาเรียกว่า หูฟังบลูทูธนะครับแล้วก็เอามาใช้มาไลฟ์สดนะครับก็ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่ง นะครับอย่าพูดพแลดเมือง นะครับอันนี้ไลฟ์ห้านะครับก่อนนอนนะครับแต่ภารกิจที่ต้องทำนะครับ ควบคู่ไปกับการไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์นะครับก่อนนอนทุกครั้งนะครับนั่นก็คือการที่เราจะต้อง ออเดิร์ฟ <laughs> เดิร์ฟกับไอผลิตภัณฑ์นะครับสารอาหารนะครับเสริมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับกับอินดีมนะครับนี่ใช้สองตัว ใช้สองตัวนะครับก็คือ อี ไนน์ นะครับในเรื่องของบำรุง สายตานะครับแล้วก็ วี ไนน์ นะครับบำรุงร่างกายนะครับเพราะว่า หลังจากที่เราคร่ำเคร่งทำงานนะครับกับการเหน็ดเหนื่อยมากินน้ำไป กับการเหน็ดเหนื่อยมานะครับแล้วก็ เราต้องมีผู้ช่วยแล้วก็ต้องมีตัวเสริมนะครับของเรานะครับเพื่อที่จะได้เกิดความ มั่นใจ ในการ ทำงาน นะครับเสริมศักยภาพของตัวเองนะครับส่วน ตัว จี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ คุณแม่จองไว้ก่อนนะครับเนาะคุณแม่จองไว้นะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่นั่นก็คือ เอส ไนน์ นะครับ เอส ไนน์ นะครับผมเก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับสองตัวนะครับกินให้เห็นเห็นนะครับ นะครับดูแลนะครับเราต้องดูแล จากข้างในนะครับจากข้างในสู่ข้างนอกนะสู่ภายนอกนะครับของร่างกายเลยนะครับ นะเพื่อที่จะได้ เกิดความสับสนนะครับระหว่างท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับที่เข้ามานะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ฟังนะครับที่เข้ามาดูย้อนหลังนะครับเพราะว่า หลายครั้งนะครับหลายครั้งที่ไลฟ์ไป นะครับเป็นอย่าง คุณพี่นะครับผู้กองเบนซ์ว่านะครับ การไลฟ์สดนะครับมัน จะไม่มีใครฟังจะไม่มีใครดูนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีลูกเล่นนะครับเพราะว่า ก็ไลฟ์นะครับตามอารมณ์นะครับแต่ รับปากนะครับ รับปากว่าถ้าไม่มีอะไร จริงๆนะครับ ก็จะพยายามไลฟ์ทุกวันนะครับไลฟ์ทุกวัน เพราะว่า เราต้องการที่จะบอกส่งต่อนะครับ ส่งเสริมช่วยเหลือนะครับ กับผู้คนที่กำลังมองหาโอกาสนะหลายๆครั้งนะครับ เพราะว่า ผมเองนะครับก็เคย มองหาโอกาสแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ที่ผ่านมานะครับเรา แบบแบบสุ่มเนาะแบบสุ่มแล้วก็แบบแบบว่า ถ้าโชคดีก็ดีไปนะครับ ถ้าโชคร้ายก็เจอหลอกนะครับเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ผมเคย ประสบนะครับกับตัวเองนะครับว่าครั้งหนึ่งเราเคยโดนหลอกนะครับ แล้วก็ จะสัญญากับตัวเองว่าผมจะไม่ทำสิ่งนั้นกับคนอื่นเด็ดขาดนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ หลังจากดูคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ ปลงใจระวังใจได้เลยนะครับ ว่าไลฟ์นี้จะไม่มีการโดนหลอกแน่นอนถ้า ทุกท่านนะครับ สนใจเข้ามาร่วมธุรกิจนะครับ หลายๆครั้งนะครับ ผมก่อนที่ คนที่ สนใจนะครับ หลายๆคนนะครับ ผมจะทักเข้าไปนะจะทักนะครับถือโทรไปสอบถามหรืออาจจะส่งข้อความไปนะครับว่าพี่ คุณพี่ ก่อนที่คุณพี่จะตัดสินใจสมัครนะครับ ผมอยากให้คุณพี่ศึกษาข้อมูลและรายละเอียด ก่อน นะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับ เพราะว่า ผมอยากให้คุณพี่มั่นใจ มั่นใจว่าคุณพี่ไม่โดนหลอกแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผม เอาความเชื่อถือของบริษัท มาประชาสัมพันธ์นะเขาเอามาขายนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ถ้าผมทำผิดอะไรนะครับทำผิดถ้าผมหลอกนะครับ นั่นก็คือผลเสียนั่นก็คือบริษัท พร้อมกับตัวผมด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ อยากให้คุณพี่มั่นใจ ก่อนตัดสินใจทุกครั้งนะครับ เพราะว่า เงินเงินของท่านที่เสียไปนะครับ ผมผมหวังใจว่าท่านต้องได้กลับมา อย่างน้อยเนี่ยต้องได้มากกว่าที่ท่านเสียนะครับ ผมเชื่อมั่นนะครับได้อีกอย่างหนึ่งครับที่ลงไปนะครับ หลายๆคนก็บอกนะครับเป็นเสียงเดียวกันว่าคุ้ม นะครับ คุ้มกับสิ่งที่ได้รับคุ้มกับ การที่เข้า มาซื้อเข้ามาสมัครนะครับ เข้ามาเป็นหุ้นส่วนนะครับกับอินดีมนะครับ ดังนั้นแล้วก็ ดีใจนะครับ เมื่อได้ยินคำนี้แล้วก็หลายๆครั้งนะครับ ก็ ก็มีคำชื่นชมนะครับ ที่สำหรับคนที่สมัครแล้วนะครับ แล้วก็ ผมก็ ยังไม่ การันตี ถ้าคุณพี่ทั้งหลายนะครับ ที่ดูไลฟ์นี้คลิปนี้นะครับ ไม่ได้ เริ่มนะครับ เริ่ม ที่จะเข้ามาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ ดังนั้นแล้วก็ไม่กล้าการันตี เพราะว่า ต่างคนต่างความคิดนะ ต่างคนต่างความคิดต่างชีวิต หลายคนหลายความคิดเนาะ หลายคน ต่างคนต่างคิดอะเนาะนะครับโอเคนะครับมาวันนี้นะครับเราจะ เล่านิทานนะครับ ก่อนนอนนะครับวันนี้ก็จัดสองเรื่องนะครับตามเวลานะครับเพราะว่าเวลามันยาวนานเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ขออนุญาตใส่แว่นตานะครับนี่รู้สึกว่าช่วงนี้มองไม่เห็นแล้ว แสงไฟมันค่อยสลัวสลัวนะครับมันไม่ค่อยเห็น โอเคนะครับ อ่าโอเคชัดเจนครับผม จากส่งผมไม่น้อย อ่ะมานะครับผลไม้ขายที่นี่ พ่อค้าขายผลไม้รายใหญ่คนหนึ่ง เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งจึงเกิดความคิดว่าจะใช้เงินก้อนนี้อย่างไรดีเพื่อให้ผลไม้ในร้านของตนเองขายดิบขายดียิ่งขึ้น ในที่สุดก็คิดได้ว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำป้ายติดหน้าร้าน เขาไปที่ร้านรับทำป้ายเลือกป้ายที่ออกแบบอย่างสวยงามที่สุดใช้วัสดุอย่างดีที่สุดและจ้างช่างที่มีฝีมือดีที่สุดมาทำให้ และในที่สุดป้ายของเขาก็เสร็จสมบูรณ์เป็นป้ายขนาดใหญ่สวยงามตระการตา มีตัวอักษรนูนออกมาเสียด้วยใครได้เห็นก็ชมทั้งนั้นว่าป้ายของเขาสวย ป้ายสุดสวยที่เขาไปจ้างทำมามีข้อความสี สะดุดสีสดสะดุดตา เขียนติดเอาไว้ว่า มีผลไม้ขายที่นี่ เขาปลื้มอกปลื้มใจกับป้ายใหม่นี้มากจนกระทั่งมีลูกค้าคนหนึ่งเดินผ่านมาจ้องๆมองๆป้ายใหม่ของเขาแล้วพูดขึ้นว่า ทำไมต้องใช้คำตั้งสี่คำล่ะลุงยาวไปเปล่าๆตัดคำว่าที่นี่ออกเถอะ เพราะคนเขาก็รู้กันอยู่แล้วว่าที่นี่คือที่ไหน เอาแค่มีผลไม้ขายก็พอ พ่อค้า ผลไม้เห็นจริงดังลูกค้าว่าจึงแงะเอาตัวอักษรคำว่าที่นี่ออกไปเสีย สักพักลูกค้าอีกคนหนึ่งก็เดินผ่านมาเธอมองป้ายนั้นแล้วทักว่าหนูว่าลุงตัดคำว่ามีผลไม้ออกเถอะ ใครๆเขาก็รู้ทั้งนั้นแหละว่าร้านของลุงมีผลไม้ พ่อค้าผลไม้คิดว่าจริงด้วยใครๆก็รู้อยู่แล้วว่า ร้านของเรา มีผลไม้จึงแงะเอาตัวอักษรคำว่ามีผลไม้ออก ตอนนี้ป้ายทั้งป้ายจึงเหลือเพียงแต่คำว่าขาย จากนั้นไม่นานลูกค้าขาประจำ อีกคนก็เดินมาเลือกซื้อผลไม้แต่พอเห็นป้ายที่มีแต่คำว่าขาย ลูกค้าก็พูดว่า จะเขียนว่าขายทำไมล่ะครับ พอเห็นผลไม้เต็มกระบะแบบนี้คนเขาก็รู้แล้ว ล่ะครับว่ามีไว้ขายไม่เห็นต้องมีป้ายบอกเลย พ่อค้าผลไม้จึงแงะเอาตัวอักษรคำว่าขายออกไปอีก แต่เมื่อแงะคำคำนี้ออกไปก็ไม่เหลืออะไรบนป้ายอีกแล้ว ป้ายสุดสวยจึงกลายเป็นป้ายว่างๆที่ไร้ความหมายไปในทันที ในที่สุดพ่อค้าผลไม้จึงต้องปลดป้ายนั้นลงด้วยความเสียดายที่หมดไปกับการทำป้าย ทว่าสุดท้ายกลับไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับมาเลย เธอทั้งหลาย อันที่จริงในชีวิตของคนเราไม่ได้มีเวลาเหลือเฟืออย่างที่หลายคนอาจเผลอคิดไปในหลายๆครั้ง เวลาเดินอย่างขยันขันแข็งอยู่ตลอด ชีวิตคนเราจึงสั้นมาก ดังนั้นจงหวงแหนเวลา อย่าปล่อยให้เวลาเสียไปกับการกระทำในเรื่องที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ เพราะสิ่งที่ไม่มีประโยชน์จะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตยิ่งสั้นเข้าไปใหญ่ ตรงกันข้าม การทำทุกวันให้มีคำ ให้มีค่า ด้วยการกระทำที่เป็นประโยชน์ทั้งประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น จะทำให้เรารู้สึกว่าเกิดมาครั้งนี้เราได้ทำอะไรหลายๆอย่างอย่างคุ้มค่าแล้ว แม้จะไม่ต้องอยู่ถึงร้อยปีก็ตาม อันนี้จะบอกเป็นในๆว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรต่างๆ หรืออะไรนะครับที่ท่านทำอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ต้องบอกกันนะครับว่าหลายคนก็มองว่ามันเป็นประโยชน์ต่อตนเองและต่อผู้อื่นด้วยนะครับ แต่เราจะดีกว่าไหม หากเรามีงาน หากเรามีอาชีพอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าเป็นกระเป๋าที่สอง เป็นอาชีพที่สาม เป็นธุรกิจที่สี่ เป็นกิจกรรมที่ห้า <laughs> หลายๆ มันมีเรื่องเยอะเข้ามานะครับ เพื่อที่จะทำให้เราลดภาระค่าใช้จ่าย มันจะไม่เชิงลดภาระภาระค่าใช้จ่าย แต่ว่าเพื่อที่จะเรามีรายได้เสริม มีรายได้ อ่า สักวันหนึ่งอาจจะเป็นรายได้หลักขึ้นมา เพิ่มขึ้นนอกจากงานประจำนะครับ นี่ก็ลองทุกท่านนะครับ ลองเลือกเอาหรือลองดูนะครับ กับที่ผมได้นำเสนอไปตรงนี้นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันบังคับใครไม่ได้นะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ผมเองนะครับ กว่าที่จะมาค้นหาค้นเจอนะ งานแบบนี้นะครับ ก็มัวไปทำอย่างอื่นเสียตั้งหลายปีนะครับ นี่ก็กลับมานะครับ กลับมาทั้งทีก็ต้องเอาทีให้ได้นะครับ จัดไปให้เต็มที่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มความสามารถเช่นเดียวกัน อ่ะ เรื่องต่อไปนะครับ สมบัติสำหรับชาติหน้า เมธาถือกำเนิดในตระกูลเศรษฐี พ่อแม่ของเขาสร้างทรัพย์สมบัติไว้มากมาย แต่เมื่อเขามีอายุได้ยี่สิบปี พ่อของเขาก็ล้มป่วยและเสียชีวิตลง ครั้นอีกห้าปีต่อมาเมธาอายุได้ยี่สิบห้าปีแม่ของเขาก็มาจากไปอีกคน เมธาไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพ่อกับแม่จึงจากไปเร็วนัก ทั้งๆที่อุตส่าห์ทำงานเหนื่อยยากมาทั้งชีวิตจนมีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่สุดท้ายกลับไม่ได้ใช้ แถมเมื่อตายไปแล้วก็ยังนำติดตัวไปไม่ได้เลยสักชิ้น ทุกๆวันเมธาจะนั่งลงคิดใคร่ครวญอย่างหนักว่าเมื่อคนเราตายไปแล้วจะมีทางไหนไหมเนาะ ที่จะเอาทรัพย์สมบัติเหล่านี้ไปพร้อมกับเราได้ แล้ววันหนึ่งเมธาก็ออกประกาศไปทางวิทยุว่า วันนี้เป็นวันเกิดของข้าพเจ้า ขอเชิญผู้ยากไร้ทุกท่านมาเยี่ยมชมบ้านของข้าพเจ้า เพื่อเลือกข้าวของและทรัพย์สมบัติต่างๆ ที่ท่านกำลังขาดแคลนไปใช้ได้ตามอัธยาศัย เพื่อนสนิทคนหนึ่งของเมธาได้ยินประกาศนี้ด้วย เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เมธากำลังคิดจะทำอยู่เลยแม้แต่น้อย จึงรีบเดินทางมาห้ามปรามเพื่อนด้วยความเป็นห่วง ทว่าเมื่อมาถึงก็ปรากฏว่ากลุ่มคนยากไร้ได้ขนข้าวของในบ้านของเมธาไปจนหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง เหลือแต่เพียงบ้านว่างๆและเก้าอี้หนึ่งตัวที่เมธาใช้นั่ง โดยที่ตัวเมธาเองกำลังฉีกยิ้มแป้นต้อนรับเพื่อนซึ่งกำลังตกใจกับสภาพบ้านอันว่างเปล่าอย่างถึงที่สุด เมธาพูดด้วยสีหน้าผ่องใสว่า นายมาช้าไปเสียแล้วล่ะเพื่อนรัก สมบัติชิ้นสุดท้ายในบ้านเพิ่งถูกครอบครัวขอทานขนออกไปเมื่อสักครู่นี้ ฉันไม่ได้มาเอาข้าวของอะไรของนาย เพื่อนของเมธาพูดเสียงเครียด แต่นายบ้าไปแล้วหรือไงที่เชิญชวนให้ใครๆมาขนเอาทรัพย์สมบัติของตัวเองไปหมดบ้านแบบนี้ เมธายิ้มอย่างไม่รู้สึกเดือดร้อน ถึงหมดก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะฉันทำงานหาเอาใหม่ได้ แล้ววันเกิดปีหน้าฉันจะเชิญให้ทุกคนมาเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่ฉันมีไปอีก เพื่อนของเมธารู้สึกเหมือนจะเป็นลม เขาต้องรวบรวมสติอยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะถามออกมาอย่างหมดแรงว่า ข้าวของทั้งหมดที่นายให้คนพวกนั้นไปมีมูลค่ามหาศาลเลยนะ นายคิดอะไรของนายกันแน่ เมธาลุกขึ้นแล้วช่วยประคองให้เพื่อนรักของเขาซึ่งดูอ่อนล้าอย่างมากนั่งลงบนเก้าอี้แทน จากนั้นเขาก็พูดกับเพื่อนว่า เพื่อนรัก นายว่าคนตายเอาสมบัติอะไรไปใช้ในชาติหน้าได้บ้างล่ะ คนตายนั่นหรือถามแปลกๆถ้าตายแล้วใครจะเอาอะไรไปได้อีกล่ะ เพื่อนของเมธาตอบ ใช่ไหมล่ะ คนเราถ้าตายแล้วก็เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้เลย แต่สิ่งที่ฉันทำอยู่คือวิธีเดียวที่จะทำให้ทรัพย์สมบัติมากมายเหล่านั้น ติดตัวฉันไปได้ทุกชาติ เพราะไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนๆบุญกุศลและความดีที่เราสร้างก็จะติดตัวเราไปทุกเมื่อนั่นแหละเพื่อน เธอทั้งหลาย คนที่ยังไม่ตายคงยืนยันไม่ได้ว่าชาติหน้ามีอยู่จริงหรือไม่ แต่ที่ทุกคนยืนยันได้ก็คือชาตินี้ ไม่ว่าเราจะสร้างสมบัติไว้มากมายเท่าไหร่ ก็ไม่อาจนำอะไรติดตัวไปได้เลยแม้แต่สักชิ้นเดียว ขนาดร่างกายของเราก็ยังไม่ใช่ของเรา เมื่อตายไปก็เน่าเปื่อยผุพังกลายเป็นอย่างอื่นไป ในเมื่อไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเราจริงสักอย่าง ถ้าอย่างนั้นทำไมเราจะต้องหวงแหนทุกอย่างไว้เป็นของเราคนเดียว ทำไมเราไม่มีเมตตา ทำไมเราไม่แบ่งปันความสุขที่เรามีให้คนอื่นได้มีความสุขเหมือนเราบ้าง และทำไมเราจะต้องเห็นแก่ตัวกันถึงขนาดนี้ เมื่อตายไปก็ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นสวรรค์ไหม แต่แค่รู้จากการให้สวรรค์ของเราก็ปรากฏขึ้นในชาตินี้แล้วล่ะ นะครับ โอเคครับสำหรับนิทานนะครับก็จบไปทั้งสองเรื่องนะครับเป็นเรื่องราวที่ บอกว่า เรานะ ไม่มีอะไรนะครับสมบัติพัสถานอะไรต่างๆแม้แต่ร่างกายของเรานะครับเมื่อเราตายไปแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ เอาไปได้ นะครับเราติดตัวไปได้เลยนะครับจะห่วงแหนไปทำไม นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับที่ ได้เข้ามาชมในไลฟ์นี้นะครับถือได้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมต้องการอยากจะบอกและส่งต่อ สิ่งดีๆที่ผมทำอยู่ณตอนนี้นะครับ ท่านครับ มันจะมีอะไรอีกมันจะมีงานอะไรอีกนะครับ ที่จะได้เงินมาง่ายๆ <coughs> จะได้เงินมาแบบไม่รู้ตัว นะครับอันนี้ก็สำหรับผมเองนะครับก็เมื่อเช้านี้วันนี้เป็นวันศุกร์เนาะ เงินเงินของอินดีมจะเข้านะครับมันเข้าแบบงงๆนะครับเข้าแบบงงๆนะครับวันนี้จริงๆนะแต่ก็อาจจะเป็นเงินที่น้อยมากน้อยนิดเนาะแค่ ไม่ถึงร้อยอ่ะไม่ถึงร้อยแต่มันเป็นเป็นแบบเฮ้ย นี่เราแบบ ถ้าไม่มีแบบนี้ มันกลายเป็น passive income อะ passive income แต่ถ้าเรา เอ่อ สามารถมีคน มาสมัคร มีคนมาร่วมงาน มีคนมาทำงานกับเราเยอะๆอย่างเงี้ย ท่านคิดว่ามันจะดีไหม ถ้าเราแบบ เฮ้ย เราสามารถสร้างสมบัติได้ เราสามารถสร้างในสิ่งที่เรา เอ่อ ทำอยู่ได้ตอนนี้นะครับ เรามีพลัง เรามีกำลังทรัพย์ เรามีกำลังกาย เรามีกำลังใจนะครับ เราก็สร้างไว้นะครับ อาจจะเป็นมรดกให้กับลูกหลานนะครับ หลังจากที่เราได้ จากพวกเขาไปนะครับ เนี่ยสิ่งนี้นะครับ มันก็จะเป็นเครื่องจุนเจือให้กับ ลูกหลานของเรานะครับ และเนี่ยตรงนี้แหละ มันก็คือการแบ่งปัน จากเราเองที่เราสร้างให้กับลูกหลานนะครับ ลูกหลานของเราก็จะระลึกนึกถึงนะครับ สิ่งนั้นเนี่ยก็จะเกิดให้กับจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเราสร้างให้กับลูกหลานก็เท่ากับเราสร้างให้กับตัวเราด้วยนะครับ เพราะเราเองเนี่ยเมื่อตายไปแล้วเนี่ยเราเอาอะไรไปไม่ได้ นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราสร้างไว้ให้กับพวกเขา นะครับ เมื่อเขาใช้เมื่อเขา มีนะครับ เขาไม่เดือดร้อนนะครับ เขาก็จะนึกถึง เรานะครับ ที่เราได้สร้างให้กับพวกเขาไว้นะครับ สิ่งนี้ก็จะเป็นบุญ นะครับ ให้กับตัวเราแล้วก็ให้ลูกหลานนะครับ ได้ระลึกนึกถึงเราว่าเราเป็นผู้มีพระคุณ นะครับ อย่างเช่น อย่างคนจีนนะครับ จะมีการไหว้บรรพบุรุษนะครับ เพราะว่าท่านได้สร้างสิ่งดีๆไว้ให้กับลูกหลาน นะครับ นี้เราก็คิดนะครับ ตึกตรองกันนะครับ ว่าเราคนหนึ่งนะครับ ได้สร้างอะไรไว้ให้กับลูกหลาน ธุรกิจตัวไหนที่สามารถ ส่งต่อเป็นมรดกส่งต่อตกทอดให้กับลูกหลานเราได้นะครับ อย่าลืมนะครับ อินดีมมีสิ่งนี้เช่นเดียวกัน และผมที่ผมทำอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็เป็น มรดกนะครับ สามารถที่จะส่งต่อให้กับลูกหลานได้เช่นกัน หลังจากที่ผมไปแล้วนะครับ รหัสนี้ ไซส์นี้ แพ็กเกจนี้ที่ผมสมัครหรือที่ผมดำรงตำแหน่งอะไรก็ตามนะครับ ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยที่ผมสามารถทำได้นะครับ ก็จะเป็นเงินนะครับ ให้กับพวกลูกหลานนะครับ ส่งต่อให้กับลูกๆหลานๆต่อไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะหาไม่นะครับ รุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกเขาจะทำหน้าที่ของเขาให้เต็มที่นะครับ สิ่งนี้เราได้ทำให้กับให้กับพวกเขาไว้แล้วนะครับ แล้วก็เป็น คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ และผมเองก็อยากจะส่งต่อให้กับทุกท่านนะครับ ทุกท่าน พิจารณา นะครับ มา ร่วมกัน <laughs> นะครับ ก็ชักชวนอีกแล้วนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็อยากให้ศึกษาก่อนนะครับ ศึกษาก่อนตัดสินใจนะครับ อะไรที่ดีนะครับ แล้วก็อะไรที่ไม่ดีเรารู้เอง ยินดีทีมล้านนา ยินดีให้คำตอบทุกท่านครับ นี่ครับ